ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืม subscribe
และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เย้
นะครับจะบอกว่าเป็นนักแสดงนางร้ายสุดแซ่บหน้าสวยไร้สันนะเคยประกาศตัดขาดทางโลก เหตุก็เพราะว่าติดใจแทบจะบวชไม่สึกเลยนะครับ แล้ววันนี้ขอบอกเลยว่าถึงเวลาจะเปลี่ยนไปแค่ไหนเนี่ย แต่เธอก็ยังคงดูดีดูดี ดูสดใสอยู่เสมอเลยนะครับ แล้ววันนี้เธอมาจะบอกว่าขนาดใส่แมสนะเป็กกี้
ความสวยทะลุแมสเลยค่ะ
สวยทะลุแมสจ้า มาคุยกับเธอเลยดีกว่านะครับ คุณกิ๊กมยุรินทร์สวัสดี
สวัสดีค่ะธรรมะสวัสดี่ค่ะ
สวัสดีคะ
เห็นเขา
พี่กิ๊กผมสวยนะสวยมากทะลุแมสออกมาเลยอ่ะ
โอ้ ขอบคุณมากค่ะ เห็นเขามีความรักเราก็รู้สึกว่าดีใจด้วยนะคะ แต่ว่า
อ๋อเหรอ
ใช่ แต่ว่าตัวกิ๊กเองกิ๊กรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเราเรารักทุกคนดีมากๆ แต่ว่าที่สำคัญต้องอย่าลืมรักตัวเองด้วยนะดิกิ๊กก็เลยอยากจะขออนุญาตมาแชร์ประสบการณ์เรื่องของการรักตัวเองนิดนึงนะ
ค่ะ
อืม
คะอยากจะเรียนคุณผู้ชมว่าปีนี้กิ๊กก็อายุ สี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ ที่ผ่านมากิ๊กเคยไม่ได้ดูแลผิวพรรณตัวเองในช่วงที่เราไปบวชปฏิบัติธรรมที่ประเทศพม่าเป็นแม่ชีพม่าอยู่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด วัน ตอนนั้นก็ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกิ๊กอยากจะเรียนว่าปัญหาของการที่ไม่ได้ดูแลตัวเองเลยเนี่ยมันก็มาพร้อมกับวัยที่สูงขึ้นนะคะ อยากให้คุณผู้ชมได้ชมภาพสักนิดหนึ่งว่าช่วงที่หลังจากลาสิกขากลับมาเรียบร้อยแล้วหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเนี่ยหน้าตากิ๊กคือผิวเนี่ยกิ๊กเป็นคนผิวแห้งมากอยู่แล้วพอไม่ได้ดูแลตัวเองเลยก็ผิวยิ่งแห้งมากขึ้นไปอีกนะคะ ที่สำคัญก็จะมีริ้วรอยต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่นี่หน้าผากนะคะ ที่หางตาหรือว่าตามร่องแก้มนะคะ และที่สำคัญค่ะ ก็จะมีรอยทึบๆปื้นๆเนี่ยนะคะ ที่มันไม่ต้องการมันดำขึ้นเนี่ยอยู่ตรงบริเวณโหนกแก้มร่องตานะคะ ก็มีความหมองคล้ำมากขึ้น มีริ้วรอยเล็ก ๆ เกิดขึ้นมากมายนะคะ ผิวหน้ามันก็ไม่สม่ำเสมอเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอกิ๊กกลับมาที่เมืองไทยก็ต้องกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น ก็โชคดีได้เจอพี่นีโน่นะคะ ไปถ่ายรายการด้วยกัน พี่นีโน่ก็บอกว่าเนี่ย กิ๊กอยากต้องการตัวช่วยเนี่ยเดี๋ยวพี่แนะนำเขาก็เลยแนะนำกิ๊กค่ะ แนะนำให้กิ๊กได้ใช้ทริลาจีน่าค่ะพี่พี่โน่บอก
แหม เจ้าตัวเนี้ยขายดีมากที่รายการ
ใช่ใช่ พี่โน่บอกว่าเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยอยู่คู่คนไทยมาเป็น สิบ ปีแล้ว แล้วที่สำคัญคือเขาเป็นเซรั่มเนื้อเข้มข้นนะคะแล้วก็ซึมลงสู่ผิวได้อย่างง่าย
อืม
และพี่และพี่โน่เนี่ยพอเรารู้จักกันเราก็จะรู้ว่าป่าโน่ของเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ทำศัลยกรรมใด ๆ เลย แต่ว่าตัวจริงของพี่โน่นี่คือหน้าใสกิ๊กใช่ไหมคะพี่
ใช
หล่อ่มากค่ะ
เคค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเชื่อพี่โน่เราก็เลย เอาลองใช้ไทรจีน่าดูวันแรกที่ใช้ต้องบอกว่าไทรจีน่าเป็นเซรั่มเนื้อเข้มข้นนะคะ เข้มข้นขนาดนี้แต่ว่าสามารถซึมลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วเลย วันแรกที่กิ๊กใช้ก็คือแบบโอ้โหไทรจีน่าสามารถซึมลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วกิ๊กก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าเราเนี่ยมันแห้งเกินไปก็ได้อาจจะขาดน้ำนะคะกิ๊กก็เลยเอาละลองใช้ดูแต่ก็โอเคประทับใจแต่ว่าพอตื่นนอนเช้าขึ้นมาปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหน้าเราแอบดูใสขึ้นนิดนึง
อืม อืม อื
ก็เลยรู้สึกว่าโอ้อยากจะพิสูจน์เขานะคะ ไม่อยากจะมโนไปเองว่าไทราจีน่าดีจริงหรือเปล่านะคะ ก็เลยตั้งใจใช้เขาอย่างต่อเนื่องไปสักระยะหนึ่งจนหมดไปสองกระปุกค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้คือสิ่งที่กิ๊กต้องบอกว่ารูปที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้เป็นรูปที่กิ๊กเนี่ยไม่ได้แบบไม่ได้ใช้แอปใดๆนะคะ ถ่ายเองเลยนะคะ ต้องบอกว่าพอกิ๊กใช้ไปหมดสองกระปุกเนี่ยกิ๊กชอบมากๆ เพราะว่าคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่า
โอ้หน้าใสมากเลยค่ะ
หน้ามันใสขึ้นนะคะ คือปัญหาต่างๆ เรื่องของริ้วรอยที่กิ๊กมีตามหน้าผากตามหางคิ้วตามร่องแก้มก็แลดูดีขึ้น ผิวก็ดูกระจ่างใสดูสม่ำเสมอมากขึ้น รูขุมขนที่เคยมีปัญหามันใหญ่นะคะ มันก็แลดูมาเป็นปกติมากขึ้น ริ้วรอยใต้ตาต่างๆ ที่เคยมีปัญหาหมองคล้ำมันก็แลดูจางลงที่สำคัญรอยทึบๆตามโหนกแก้มตรงนี้ค่ะ มันก็แลดูจางลงด้วย เพราะฉะนั้นกิ๊กต้องบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆที่มีโอกาสได้ใช้ทริลาจีน่านะคะ กิ๊กใช้จริงเองทุกๆวันไม่โกหกเพราะว่าผิดศีลไม่อยากทำบาปนะคะ
อ
ไม่กล้าทำบาป
ืม
และในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ต้องเรียนคุณผู้ชมว่าเราเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ โปรโมชั่นที่จะมาบอกในวันนี้ถ้าสตังค์ยังไม่พร้อมไม่เป็นไรเลยค่ะแค่อยากให้คุณผู้ชมโทรมาจองสิทธิ์เอาไว้ก่อนเลยสำหรับโปรโมชั่นเซตนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นโปรโมชั่นเซตเซรั่มล้วนๆที่ทางทริจีน่าไม่ค่อยได้จัดสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้โทรมาได้เลยที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ทริจีน่าค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะไม่ต้องกังวลเรื่องเงินไม่พร้อมไม่เป็นไรโทรมาจองสิทธิ์ไว้ได้ก่อนเลย และที่สำคัญก็คือว่าทริจีน่าจะไม่ค่อยได้ให้โปรนี้เท่าไหร่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาให้ของแถมเยอะเกินไปก็บริษัทจะค่อนข้างจะขาดทุนนะคะ แต่สำหรับวันนี้สำหรับคุยแซบโชว์บอกเลยว่าเราจัดโปรนี้พิเศษมาให้จริงๆนะคะ ลูกค้าประจำจะทราบกันอย่างดีว่าโปรนี้คุ้มมากจะต้องโทรมาจองสิทธิ์ไว้ได้ก่อนที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ทริจีน่านะคะ เพราะว่าสายจะเต็มเร็วมาก วันนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษของเรานะคะ จะมานี่เลยค่ะเป็นไทราจีน่าหนึ่งกระปุกใหญ่นะคะ แถมฟรีอีกหนึ่งกระปุกใหญ่พร้อมขนาดพกพาอีกสองชิ้นนี่เลยค่ะนะคะ
เนี่ยชอบมากพกพาเนี่ย
เป็นสี่ชิ้นนะคะ
ค่ะ
ยังไม่พอค่ะ เรายังมีหน้ากากผ้าและสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ต้องบอกว่า หก ชิ้นนี้ราคาเต็ม เจ็ดพันแปดร้อย บาท แต่วันนี้ขายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เซตนี้ใช้กันไปยาวๆ สาม เดือน ตกวันละแค่ประมาณ สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะที่อยากจะขออนุญาตให้คุณผู้ชมสักนิดนึงว่ากิ๊กใช้ไทรจีน่าแล้วเนี่ยกิ๊กชอบมาก
อืม
อยากจะขออนุญาตโชว์ผิวนิดนึงได้ไหมคะพี่เค
ได้ดิจ๊ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
โอ้โหดูผิวของเธอ
คือ
<laughs> แต่น่าเสียดายอะต้องบังความสวยไว้ภายใต้แมสนี่ดิ
ต้อง ใช่แต่แต่ต้องบอกว่ากิ๊กใช้แล้วกิ๊กชอบมากเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คนที่บ้านทุกคนกิ๊กใช้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คุณพ่อนะคะพี่สาวน้องสาวใช้หมดถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตโชว์ภาพคุณแม่นิดนึงคุณแม่เนี่ยค่ะอายุเจ็ดสิบสองแล้วนะคะแต่ว่าก็สามารถใช้ไทรจีน่าแล้วก็หน้าใสเป็นแพ็คคู่ไปกับลูกเลยอันนี้เป็นภาพที่เราไม่ได้ใช้แอปใดๆนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นไทรจีน่าเนี่ยไม่มีปัญหาใดๆสามสิบ
อื ม
up ขึ้นไปเนี่ยใช้ได้จนถึง เจ็ดสิบ แปดสิบ ได้เลยนะคะและที่สำคัญคือว่าพอกิ๊กเนี่ยใช้ประทับใจกิ๊กก็บอกคนที่กิ๊กรักทุกคนในบ้านใช้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าของไม่ดีจริงกิ๊กจะไม่บอกให้คนที่กิ๊กรักใช้อย่างแน่นอนนะคะอยากให้คุณผู้ชมโทรมาจองสิทธิ์หรือว่าโทรมาตอนนี้สำหรับโปรโมชั่นสุดพิเศษของไทรจีน่านะคะที่
อืม
หนึ่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ทริจีน่า วันนี้กิ๊กนำมาเพียง สองร้อย เซต สองร้อย สายเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้รับไปเลยค่ะ โปรโมชั่นทริจีน่าหนึ่งกระปุกใหญ่แถมฟรีอีกหนึ่งกระปุกใหญ่พร้อมขนาดพกพาอีกสองชิ้นนะคะ แล้วก็มีหน้ากากผ้าพร้อมสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ หก ชิ้นนี้ราคาเต็ม เจ็ดพันแปดร้อย บาท แต่วันนี้ขายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ และที่สำคัญในวงการบันเทิงของเราก็ยังมีดาราหลายท่านที่ใช้ทริจีน่าจริงแล้วก็เห็นผลจริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอามูดิโลก คุณบุ๋มปนัดดา คุณปานธนพร คุณปุ้ยพิมลวรรณ พี่เจนนิเฟอร์คิมนะคะ ต้องเรียนตามตรงว่าเราทุกคนถ้าไม่ได้ใช้จริงไม่กล้ามาพูด และที่สำคัญทริจีน่าก็ไม่ยอมให้เรามาพูดด้วยถ้าไม่ใช้ผลิตภัณฑ์เขาจริงนะคะต้องเรียนคุณผู้ชมว่าตอนนี้เนี่ยเหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยสายแล้วนะคะ
อืม
อยากให้โทรมาจองสิทธิ์กัน เพราะวันนี้เรามีกันแค่ สองร้อย เซต สองร้อย สายเท่านั้นสำหรับคุณผู้ชมนะคะ วันนี้รับไปเลยค่ะ โปรโมชั่นสุดพิเศษจากเรานะคะ คุ้มกันสุดๆสำหรับโปรโมชั่นนี้ที่เป็นชุดเซรั่มล้วนๆนะคะ เป็นไทรจีน่าหนึ่งกระปุกใหญ่แถมฟรีอีกหนึ่งกระปุกใหญ่พร้อมขนาดพกพาอีกสองชิ้น แล้วก็ยังมีหน้ากากผ้าพร้อมสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ
พี่กิ๊กค่ะ
หกชิ้นนี้
เมื่อกี้ให้กี่สายนะคะ ให้กี่สาย
ให้แค่สองร้อยสายเท่านั้นค่ะ
ขอเพิ่มได้ไหมคะ จะหมดแล้วค่ะ
อ๋อจะหมดแล้วเหรอคะถ้าอย่างนั้น
ทีมงานบอกจะหมดแล้วอะ
จะหมดแล้ว
เอาอย่างนี้ค่ะสุดๆแล้วที่ให้ได้แค่นี้ขอเป็นห้าสุดห้าสิบสายสุดท้ายเท่านั้นแล้วกันนะคะห้าสิบสายจริงๆเพราะว่าของเราของเราเตรียมมาแค่นี้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้คุณผู้ชมค่ะโทรมาจองสิทธิ์หรือโทรมาตอนนี้สำหรับโปรโมชั่นชุดเซรั่มล้วนๆได้ที่
โอ้โห
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ทริจีน่ารับไปเลยค่ะทริจีน่าหนึ่งกระปุกใหญ่แถมฟรีอีกหนึ่งกระปุกใหญ่พร้อมขนาดพกพาอีกสองชิ้นและมีหน้ากากผ้าพร้อมสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะหกชิ้นนี้ราคาเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะอยากให้คุณผู้ชมเชื่อกิ๊กนะคะว่าโปรโมชั่นเซรั่มล้วนๆแบบนี้คุ้มมากสำหรับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะเราเข้าใจกันแล้วเราจะได้สวยไปพร้อมๆกันรีบโทรมาจองสิทธิ์ตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ทาราจีน่านะคะเราจัดส่งฟรีทั่วประเทศรับของก่อนค่อยจ่ายเงินจะเป็นจ่ายเงินสดหรือว่ารูดบัตรเครดิตก็ได้นะคะวันนี้อย่าลืมนะคะอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นหน้ากิ๊กสักนิดนึงว่า
พี่กิ๊กขอขอเราก็ใส่แมสนะพี่พีเคก็ใส่แมสเนาะใส่
จ้า
face shield ด้วย
ใช่
งั้นขอดูหน้าพี่กิ๊กแบบ
ขอนิดนึงเนาะนิดนึง
นิดนึงนิดนึง
อือหือต้องให้เขาจริงๆนะในเรื่องการแล้วไม่น่าเชื่อนะสมัยก่อนนะตอนบวชอะเขาไม่ดูแลหน้าตัวเองเลยอะแล้วตราจีน่านี่กลับมาช่วยได้อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อ่ะใช่ไหมทำให้ผิวเราเรามั่นพอเราสวยขึ้นแล้วจริงๆทุกอย่างก็เริ่มง่ายขึ้นมั่นใจตัวเองมากยิ่งขึ้น
เนาะ
ต้องบอกว่าผลลัพธ์ที่กิ๊กได้นะคะคุณผู้ชมค่ะจากการใช้ทริจีน่าเนี่ยทุกวันนี้กิ๊กใช้จริงๆใช้มาประมาณสองปีแล้วไม่โกหกทริจีน่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่คู่กับคนไทยมาประมาณสิบสองปีแล้วนะคะและทุกวันนี้กิ๊กสนุกมากคือหมายถึงว่ากิ๊กมั่นใจกับการโชว์หน้าสดมากเลยเพราะว่าสามารถใช้ไทรจีน่าทั้งหน้าได้เลยรวมถึงใต้ตาแล้วก็คอด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษในวันนี้โทรมาตอนนี้ที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะรับไปเลยค่ะไทรจีน่าหนึ่งกระปุกใหญ่แถมฟรีอีกหนึ่งกระปุกใหญ่พร้อมขนาดพกพาอีกสองชิ้นแล้วก็มีหน้ากากผ้าพร้อมสเปรย์แอลกอฮอล์หกชิ้นนี้ราคาเพียง
อืม
สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะใช้กันไปยาวๆสามเดือนเลยโทรมาตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ไทรจีน่าไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดโปรนี้เด็ดขาดจริงๆค่ะ
หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้นะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณ
สวยจริง ๆ เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
ดูคุยแซ่บโชว์แล้วอย่าลืมนะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ